ยืนยันให้เราหน่อยได้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่นราธิวาสที่มุกดาหารกลางกรุงเทพเมืองกาญนครพนมหรือเชียงใหม่ต้องไม่มีใครกล้าฆ่าประชาชนแบบนี้อีก
ขอเชิญคุณรอมฎอน ปันจอครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมรอมฎอน ปันจอครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมขออนุญาตใช้เวลา สักเล็กน้อยครับในการที่ร่วมอภิปราย นโยบายของรัฐบาล คุณแพทองธารชินวัตรนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมจะพยายามมองโลกในแง่ดีนะครับ จะพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็พยายามจะเสนอความเห็น และตั้งคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลนะครับ เรื่องแรกเลยครับขอสไลด์เลยครับผมตั้งเรื่องอย่างนี้นะครับ โอกาสของลูกสาวอากาศของประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ในมือรัฐบาลแพทองธารในอีก20ปีต่อมาครับท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปครับ ความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นปัญหาระดับชาติครับท่านประธาน ถือว่าเป็นมรดกที่ตกทอดมาสู่รุ่นของเรา มาสู่ ยุคสมัยของเราครับเราผ่านมาแล้ว10รัฐบาล9นายกรัฐมนตรี นะครับ8นายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่10ในรอบ20ปีนี้ในรอบ2ทศวรรษนี้ครับที่จะต้องรับมือรับภาระ ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการสร้างสันติภาพของที่นี่ครับ ท่านประธานครับ ผมต้องขอย้อนกลับไป ถึง การทบทวนนะครับถึงนโยบายแล้วการทำงานตลอดเกือบ20 ปีมาอย่างเร็วๆนะครับผ่านหลายวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะครับท่านประธานขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับวันที่12กันยาเนี่ยสำคัญมากครับ วันนี้คือวันที่12กันยาเป็นวันแถลงนโยบายของรัฐบาลแพทองธาร12กันยาเมื่อ10ปีที่แล้วโดยบังเอิญนะครับเป็นการแถลงนโยบายของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาหลังการรัฐประหารล้มรัฐบาลพลเรือนที่ตอนนั้นคุณอาของท่านนายกในปัจจุบันเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นนายกคือท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ นโยบายเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็เขียนมา1พารากราฟเต็มๆเลยครับ ก็ถือว่าให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมไฮไลท์คำว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเป็นหนึ่งในนโยบายเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญขอสไลด์ถัดไปครับ ที่มาของคำ3คำนี้นะครับนู่นเลยครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ย้อนกลับไปในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2547 ครับในเหล่านั้นเนี่ยนะครับคุณพ่อของ ท่านนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีครับเป็นคำแนะนำของในหลวงรัชกาลที่ 9 ระหว่างที่ท่านนายกทักษิณในเวลานั้นเดินทางไปเข้าเฝ้าที่พระราชวังไกลกังวล หลังจากที่สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ดำเนินมาประมาณเกือบ2เดือน และคำแนะนำของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 คือ คอนเซปต์นี้เลยครับเข้าใจเข้าถึงพัฒนาซึ่งปัจจุบันนี้ถูกใช้แพร่กระจายอยู่หลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะกรมนและก็หลายๆหน่วยงานตามมานะครับ <coughs> ขอสไลด์ถัดไปครับ ผมทบทวนอีกครั้งหนึ่ง1 ปีที่แล้ว ก็มีการแถลงเหมือนกันครับแต่เป็นของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วครับนำโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ขอสไลด์ถัดไปครับ ตอนนั้นผมโกรธมากครับท่านประธานผมยอมรับเลยว่าวันที่ 11 กันยาปีที่แล้วผมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงอย่างหนักหน่วง เพราะว่าไม่มีการระบุถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงๆในนโยบายเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับของรัฐบาลที่ผ่านมาตอนนั้นผมก็ประเมินว่า ดูเหมือนรัฐบาลเศรษฐาจะไม่แยแสแล้ว นะครับกับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่ก็ไม่กล้าแตะประเด็นปัญหาที่ฝ่ายความมั่นคงที่กองทัพกำลัง ครองอยู่ในมือนะครับคือปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนั้นเนี่ยกองทัพถือว่ามีบทบาทนำในการแก้ไขปัญหาครับขอสไลด์ถัดไปครับ ในรัฐบาลของลูกสาว รัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรเขียนเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้อย่างไรนี่ครับผมไฮไลท์สีเหลืองมาเลยครับท่านประธานครับ บางคนบอกว่ามันเป็นแค่ประโยคเดียวดูเหมือนจะไม่ให้ความสำคัญแต่สำหรับผมก็จะพยายามมองโลกในแง่ดีครับท่านประธานประโยคเดียวนี้มีความหมายอย่างยิ่งเพราะอะไรครับขอสไลด์ถัดไปครับ ประโยคเดียวนี้มันวางอยู่ในส่วนหนึ่งของนโยบายการพัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตยน่าสนใจมากสำหรับผม มันวางอยู่ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย มันวางอยู่ใกล้ๆกับการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งแล้ววางอยู่เคียงๆกับปฏิรูประบบราชการและกองทัพ นะครับ แม้ว่าไม่มีหนึ่งพารากราฟเหมือนสมัยรัฐบาลประยุทธ์แต่การวางไว้อย่างนี้หมายความว่าไงครับมันหมายความว่าเรากำลังมองปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในฐานะที่เป็นปัญหาทางการเมือง เป็นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนที่จำเป็นต้องออกแบบในเชิงสถาบันว่าจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง มันพูดถึงเรื่องเดียวกันกับการฟื้นฟูหลักนิติธรรมสร้างนิติรัฐที่เข้มแข็งและแน่นอนปฏิรูประบบราชการซึ่งรวมถึงการปฏิรูปกองทัพรวมถึงการกระจายอำนาจด้วยน่าสนใจมากสำหรับผมสไลด์ถัดไปครับผมว่านี่คือการ ขอสไลด์ถัดไปครับ การตั้งต้นที่ตั้งหลักนี้สำคัญมากนะครับนี่คือจุดที่แตกต่างจากรัฐบาลก่อนหน้านี้7 8 9 ชุด ก่อนหน้านี้ปัญหาของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกมองด้วยแววตาโดยสายตาที่สับสนมากว่าเป็นเรื่องอาชญากรรม ว่าเป็นเรื่องความรุนแรงเป็นเรื่องการฉ้อราษฎร์บังหลวงเป็นเรื่องโน้นเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศแต่การตั้งหลักว่าคือปัญหาการเมืองถูกต้องแล้วครับอันนี้ผมเห็นด้วย และผมเชื่อว่า เพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลและเดิมนะครับพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยเราก็มองเหมือนกันครับว่าปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาการเมืองและต้องการทางออกทางการเมืองครับท่านประธานขอสไลด์ถัดไปครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าไอ้1 ปีที่ผ่านมาที่ศูนย์เปล่าไปกับการบริหารของรัฐบาลเศรษฐา ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับข้ามขั้วกันมามีหลายเรื่องครับที่ต้องทบทวนนะครับท่านบอกว่าลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไปแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งก็โอเคนะครับพบปะกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียหลายครั้งแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีสาระสำคัญอะไรมากนะครับ ที่สำคัญท่านหลีกเลี่ยงที่จะพูดเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องสันติภาพเรื่องความมั่นคงท่านเน้นย้ำเรื่องโอกาส ในการพัฒนาเศรษฐกิจ กระบวนการสันติภาพภายใต้การบริหารของท่านการพูดคุยเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยตัวแทนรัฐบาลไทยกับ BIA ก็เดินหน้าอย่างเชื่องช้าไร้แรงผลักดันจากฝ่ายการเมืองจากทำเนียบรัฐบาล ขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไป5ครั้งเป็นครั้งที่77ในปัจจุบันแล้ว และที่สำคัญท่านไม่ได้รับรองร่างกฎหมายกรมน.ให้กลับมาให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาท่านไม่ได้ปรับกับตากำลังตามที่ได้แถลงเอาไว้วันที่11กันยายนที่ผ่านมาในปีที่แล้วงานชายแดนใต้ก็ยังถูกครอบงำโดยงานรัฐของหน่วยงานราชการและกองทัพไม่มีแรงผลักดันใดๆจาก ในฝ่ายการเมืองจากรัฐบาลอย่างที่ควรจะเป็นที่สำคัญที่สุดท่านไม่แตะ กฎอัยการศึกเลยนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับ
ครับผมต่อได้ไหมครับท่านประธานหรือว่าไงฮะ
มีประท้วงครับ ครับครับเชิญครับประท้วง
ท่านประธานที่เคารพครับกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปราย แล้วก็มีการอภิปรายในลักษณะนี้มาหลายคนจริงๆตั้งแต่ท่านว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านแล้ว นะครับ นี่เรากำลังอภิปรายในเรื่องของแนวนโยบายแห่งรัฐของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตร ก็มีการยกอ้างเอาในเรื่องเก่าใน1ปีที่ผ่านมาพูดถึงสถานการณ์ได้ว่าหากท่านจะไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบอย่างไร แต่มาใช้คำในลักษณะที่ว่า1ปี ที่สูญเปล่าของ ชื่อท่านอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านก็ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมนี้จะมาปกป้องตัวเองได้ นะครับในกรณีนี้ผมมองว่ามันเป็นการเสียดสีในข้อ 45 อย่างชัดเจน ผมยังยกอ้างเอาข้อบังคับการประชุมข้อที่ 141 ครับ เราสามารถอภิปรายสนับสนุนหรือคัดค้าน ได้ตามข้อบังคับการประชุมแต่ไม่ใช่กล่าวหานะครับถ้าท่านอภิปรายในลักษณะของการกล่าวหาว่าทำผิดทำไม่ถูกอะไรอันนั้นรอ151ครับเรามีเวทีที่มาว่ากันอีกหนึ่งเวทีไม่ใช่ในชั้นนี้ เพราะในเรื่องของการสนับสนุนและคัดค้านเนี่ยพูดได้นะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยมันผิดแล้วไปทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยอันนี้ไม่ถูกครับมันเกินกว่าขอบเขตการอภิปรายในขณะนี้เดี๋ยว
ครับครับขอ
มนตรีก็จะไปตอบให้ท่านฟังนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในขณะนี้ขอให้อยู่ในกรอบแล้วก็พยายามอย่าพาดพิงโดยเฉพาะรัฐบาลในอดีตคนที่เขาไม่สามารถมาตอบได้
ได้
มาตอบในสภาได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมค่อย วินิจฉัยครับก็ฝากคุณลำดอนครับว่า การอภิปรายซึ่งผมพูดตอนเช้า ไม่ควรจะเอ่ยชื่อหรือพาดพิงถึงบุคคลข้างนอกนะครับ ที่ ไม่ใช่เป็นคณะรัฐมนตรีปัจจุบันและคณะสมาชิกรัฐสภาขอให้เราระวัง ในประเด็นนี้ด้วยนะครับก็ฝากท่านนั้นครับอภิปรายต่อได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกครับต่อเลยนะครับ ที่จำเป็นต้องพูดเพราะว่านี่คือบทเรียนครับท่านประธานและโอกาสของรัฐบาลแพทองธารคือการเรียนรู้จากบทเรียนที่เราเดินทางมาด้วยกัน2ทศวรรษครับและโดยเฉพาะ1ปีที่ผ่านมาขอสไลด์เลยครับเดินหน้าต่อครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ โดยสรุปนะครับผมว่าเรื่องหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารต้องเรียนรู้เลยนะครับ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนและแน่วแน่มั่นคงในการแก้ไขปัญหาและสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สัญญาณมาแล้วครับแนวโน้มความรุนแรงกำลังหวนกลับคืนมาถ้าทุกท่านติดตามสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างใกล้ชิดตอนนี้มีสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นถ้าเราไม่มุ่งมั่นจริงๆว่าที่จะแก้ปัญหา และนำในทางการเมืองจริงๆ โดยรัฐบาล ผมนึกถึงภาพที่เราเคยเห็นเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นนี้เรื่องนี้จึงเป็นต้องขีดเส้นใต้ครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีต้องให้ความใส่ใจให้ความสำคัญครับท่านประธานครับขอสไลด์ถัดไปครับ 2570 คือตัวเลข ที่เป็นการขีดเส้นที่สำคัญ2เป้าหมายครับ เป็นเป้าหมายของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยเป็นเป้าหมายของพรรคการเมืองอย่างพวกผมด้วยแน่นอนครับถ้าโชคดีท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดนี้ จะมีการทำงานไปจนถึงปี 70 ครบเทอมนะครับ แต่ผมก็ขออนุญาตใส่ question mark เอาไว้ก่อนนะครับ แต่ 2570 ยังมีอีกความหมายหนึ่งครับท่านประธานคือค่าเป้าหมายของแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ถูกกำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านนายกจะมาดำรงตำแหน่งก่อนแม้กระทั่งก่อนที่ผมจะมาเป็นสสก็ด้วย ในยุทธศาสตร์ชาติระบุว่า 70 เนี่ยความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นศูนย์แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับผมพยายามสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรรมาธิการต่างๆนี่นะครับ ไม่มีหน่วยงานไหนให้หลักประกันได้เลยว่าเราจะบรรลุเป้าหมายนี้อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของท่านนายกรัฐมนตรี ขอสไลด์ถัดไปครับ แต่โอกาสของท่านนายกแพทองธารมีครับ ท่านทราบหรือเปล่าว่าท่านต้องดำรงตำแหน่งเป็นหัวให้กับกลไกที่จะใช้อำนาจตามกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นหัวให้กับสภาความมั่นคงแห่งชาติสภามช.เป็นหัวเบอร์หนึ่งของกอรมนเป็นประธานบอร์ดกอรมนและเป็นประธานกพต.หรือว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ 3-4 กลไกนี้ท่านต้องนั่งหัวโต๊ะ และท่านต้องใส่ใจกับการทำหน้าที่นี้เพราะว่าอะไรครับนี่คือการกลไกของอำนาจรัฐที่จะกำหนดทิศทางชี้ชะตา ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าจะไปในทิศทางไหนที่ผ่านมาในรัฐบาลของคุณอาของท่านสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ พยายามจะบูรณาการงานของ 3-4 อย่างนี้ด้วยคณะกรรมการระดับชาติกไก่พอพานตอเต่ากพตในสมัยรัฐบาลประยุทธ์ก็พยายามแก้ปัญหาการแยกส่วนการทำงานโดยการตั้งคปตคณะทำงานคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านต้องเรียนรู้นะครับนี่คือเวทีนี่คือกลไกที่ท่านจะใช้งานขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านต้องรู้ด้วยนะครับว่างบประมาณในจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช้มา2ทศวรรษนี้ 5.6 แสนล้านแล้วแต่ท่านอย่าโดนหลอกนะครับเพราะว่าหน่วยงานราชการจะระบุแค่สีส้มในปีหลังๆมานี้มีแผนบูรณาการเขาระบุแค่ประมาณ ไม่กี่พันล้านครับแต่จริงๆงบประมาณที่ใช้ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีประมาณ 3-4 หมื่นล้านท่านต้องใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็นท่านทราบหรือเปล่าว่าผมก็ชักไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่างบประมาณที่ใช้กันมาอีหลุยฉุยแฉกก่อนหน้านี้เพื่อแก้ปัญหาอ้างการแก้ปัญหาเนี่ยเผลอๆอาจจะมีบางส่วนไปสนับสนุนการก่อการรัฐประหารด้วยใน2ครั้งที่ผ่านมาด้วยนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ ที่สำคัญที่สุด ท่านนายกแพทองธารครับ ต้องแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เสียทีผ่านมาแล้ว20 ปี จะต้องพลิกแกนการแก้ปัญหาให้กระบวนการสันติภาพเป็นแนวทางการเมืองหลักครับ ถ้าปล่อยปละละเลยเอาไว้แนวทางและมุมมองแบบความมั่นคง ก็ยังเป็นการครอบงำหน่วยงานราชการหน่วยการแก้ไขปัญหาของภาครัฐต่อซึ่งไม่น่าจะเป็นประโยชน์และเราก็ค้างเติ่งทำให้ปัญหามันค้างเติ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ขอสไลด์ถัดไปครับ โจทย์ใหญ่รอท่านอยู่ หลังจากวันนี้พรุ่งนี้ท่านคงมีอำนาจเต็มในการบริหารราชการเรื่องที่ท่านต้องตัดสินใจคือ19ตุลาคมนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือว่าพรกฉุกเฉินเป็นครั้งที่77ครั้งที่77นี้นับต่อเนื่องมาแต่รัฐบาลของคุณพ่อของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่กลางปี 2548 นับต่อเนื่องฉุกเฉินต่อเนื่อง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 มาจนทั้งถึงปัจจุบันเป็นครั้งที่77ท่านต้องตัดสินใจว่าครั้งต่อไปครั้งที่78มติครม.ของครม.ของท่านจะเอายังไงและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ท่านอาจจะต้องทบทวนกฎหมายด้านความมั่นคงอื่นๆทั้งกฎอัยการศึก นะครับพรกฉุกเฉินที่ใช้อยู่ และพรบความมั่นคงภายในซึ่งต่อให้ท่านนายกเศรษฐาปัดตกไปแล้วพวกผมก็เตรียมที่จะเสนอเข้าต่อ และตามกฎหมายรัฐธรรมนูญท่านต้องตัดสินใจครับว่าท่านจะอนุญาตให้พวกเราได้มาถกเถียงกันถึงอนาคตของกรมนกลไกแบบนี้หรือไม่ ท่านจะยังยืนอยู่ที่จุดเดิมหรือท่านจะเปลี่ยนไปผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่านโยบายที่ท่านเขียนเอาไว้เนี่ยเป็นส่งสัญญาณเชิงบวกในความเห็นของผม ขอสไลด์ถัดไปครับ และแน่นอนครับ วันนี้วันที่12กันยาที่ศาลนราธิวาสมีการพิจารณานัดให้สอบคำให้การของคดีที่สำคัญคือคดีตากใบ ซึ่งวันที่25ตุลาคมนี้เหลืออีก43วันเนี่ยนะครับจะครบรอบ20ปีครับ
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงครับ
ครับเชิญครับพี่ผู้ประท้วงครับ
ผมธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานี ผมขอประท้วง ข้อ 45 นะครับในการอภิปรายเนี่ย ผมว่าบุคคล ภายนอก และท่านจะไปล่ำลี้ล่ำไรกับบุคคลภายนอกทำไมท่านพูดเรื่องอื่นไม่ได้เลยฮะวันนี้ท่านแพทองธารนายกรัฐมนตรี ท่านได้มาแถลงนโยบายท่านก็พูด กับนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ ชุดแพทองธารเนี่ย ว่าจะต้องดำเนินการต่อไปเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยท่านก็ไปพูดแต่เรื่องเก่า ให้ท่านประธานวินิจฉัยเถอะครับ
ครับครับครับ
ให้ท่านประธานวินิจฉัยบอกให้เลิกพูดเกี่ยวกับเรื่องบุคคลอื่นเถอะครับ
ครับ
ที่เขาไม่มีโอกาสได้มาตอบโต้ที่นี่ นะครับ เขาเป็นพ่อเป็นลูกกันจะให้เขาขาดพ่อขาดลูกนะครับผมถามหน่อยครับ
ครับ ก็ <coughs> คุณรอมฎอน ก็พยายามพูดถึง นโยบาย ของรัฐบาลปัจจุบันและอย่าเอ่ยบุคคลในอดีตก็แล้วกันนะเดี๋ยวครับถูกประท้วงเปล่าๆครับครับ
ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ ที่ผมต้องยกมาเพราะว่าผมจะชื่นชมและถือว่าเป็นบทเรียนของนายกรัฐมนตรีแพทองธารที่จะต้องเก็บรับเป็นภาระอันหนักอึ้งที่ท่านต้องตัดสินใจครับ2 ปีที่แล้ววันที่ 25 ตุลาคม ปี 2565 ในรายการ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยว
ผมว่าท่านประธานต้องกำกับ
ครับ
การ ผมขอประท้วงครับก็ข้อ 45 ครับ เพราะว่าผมว่า ภาพนี้ท่านได้ขออนุญาตท่านประธานหรือยังครับ
ก็
ถ้าหากว่าท่านยังเอาภาพนี้ขึ้นผมก็จะยืนประท้วงอยู่อย่างนี้นะฮะ3 วัน 3 คืนก็ได้ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวคุณธีรชัยครับเดี๋ยวขอดูภาพที่คุณธีรชัย ประท้วงเมื่อสักครู่ภาพไหนครับ
ขอดูภาพหน่อยครับห้องโสดครับ
ก็
ครับเนี่ยข้อ 45 เลยครับ บุคคลภายนอกครับ
เดี๋ยวครับคุณรอมฎอนครับภาพนี้
ครับ
เขาไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเลย
ผมว่า ไม่ควรจะใช้เพราะว่าเป็น
ท่านนายกทักษิณชินวัตรเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี
ครับ
นาดมา
ท่านครับผมหาทางออกอย่างนี้นะครับ
ครับ
นะครับ
ตัดภาพนั้นสลับไปเป็นหน้าสุดท้ายเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ครับไม่ใช่หน้าสุดท้ายหน้าไหนก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นบุคคลภายนอกผมขอก็ นะผมขอเตือนเพราะว่าเดี๋ยวเราบรรยากาศการประชุมวันนี้เป็นไปด้วยดีแล้วถ้าเผื่อว่าข้อบังคับที่มันผิดไปผมไม่อยากให้เอามาใช้
ครับ
ภาพเมื่อกี้เอาออกไปเลยนะฮะเพราะว่า
ครับ
มีภาพของอดีตนายกซึ่งไม่ได้อยู่ในนี้ในที่นี้
ครับ
ไม่ควรจะมีภาพนี้ไม่ควรจะมีนะครับครับ
ครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับไปสไลด์สุดท้ายเลยครับไม่ต้องเอาภาพนั้นก็ได้ครับ
ครับ ครับเชิญ
ผมจะพูดถึงเฉยๆครับว่าการขอโทษ และขออภัยต่อพี่น้องชาวตากใบเมื่อ2 ปีที่แล้ว สำคัญมาก ตอนนั้นเนี่ยเหลือเวลาอายุความคดีเหลืออีก2ปีครับ และเป็นคำขอโทษของอดีตผู้นำของประเทศนี้ ผ่านทางรายการนะครับจริงๆอดีตผู้นำของประเทศนี้เคยขอโทษท่านหนึ่งนะครับคือท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีในช่วง
เดี๋ยวคุณรอมฎอนครับผมเข้าใจนะฮะเดี๋ยวจะนำไปสู่ประท้วงอีกเพราะอดีตผู้นำ
ครับ
ที่พูดไปแล้วเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เราพูดถึงนโยบาย ที่รัฐบาลนี้จะปฏิบัติต่อไปถ้าเราย้อนหลังแบบนี้
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ผมเข้าใจว่าจะประท้วง
ครับ
ผม ไม่อยากให้ใช้
ท่านประธานครับจะ
อันนี้ไปครับเชิญคุณจิรัตน์ครับเชิญครับ
คือเราเวลาเราอภิปรายถึง ผมประท้วงประธานตามข้อ 5ครับ
เชิญคุณจิรัตน์ประท้วงยกมือครับว่ากัน
ครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณครับผู้แทนพรรคประชาชนคือท่านประธานครับ บุคคลที่ท่านรมด.พูดถึงเนี่ยก็ได้มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินในอดีตจริงๆแล้วก็มีส่งผลมาถึงปัจจุบันจริงๆเราอภิปรายกันถึง ชาวบ้านที่เดือดร้อนเรื่องผล
อันนี้จะอภิปรายได้แต่ว่าข้อบังคับมันไม่ให้ครับก็บอกว่าบุคคลภายนอก ไม่ควรจะกล่าวถึงเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่มีโอกาสได้มาชี้แจงตอบเอาเฉพาะ ที่อยู่ในนี้โต้ตอบไปมาได้ซึ่งผมเข้าใจนะครับข้อบังคับก็เป็นอย่างนี้ผมก็พยายามอารมณ์อร่วยอะไรนิดๆหน่อยๆที่คิดว่า รัฐบาล จะตอบได้ก็ตอบแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องในอดีตผมก็คิดว่าเราไม่ควรจะมีเพราะในข้อบังคับบอกแล้วว่าให้พูดถึงนโยบายปัจจุบันถ้าจะพาดพิงข้างหลังก็คือผู้พาดพิงถึงเรื่องความสามารถของรัฐบาลผมคิดว่าบรรยากาศมันไปด้วยดีเพราะเรื่องที่พูดมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วเพราะนั้นผมขออภัยด้วยผม ไม่อนุญาตที่จะพูดถึงบุคคล ในอดีตที่ผ่านไปนะครับเพราะงั้นก็ย้อนไปอีกเยอะเลยครับครับครับขอบคุณครับคุณดอนต่อเลยครับคุณดอนต่อครับ
คือท่านประธานครับขออนุญาตจริงครับคือไม่งั้นท่านจะเป็นการวางบรรทัดฐานที่เราจะทำงานกันต่อลำบากนะครับในอดีตนี่คือเมื่อไหร่ครับเมื่อวานนี้อดีตไหมครับ
ท่านประธานครับผมยืนใช้สิทธิ์โดยการยกมือครับณัฐวุฒิครับ
ครับ
เราพูดถึงเมื่อวานไม่ได้หรอครับท่านประธานที่ท่านรมดรพูดไม่มีใครเสียหายคนรับผิดชอบก็คือตัวท่านรมดรไม่มี
ไม่ใช่รับผิดชอบประธานต้องรับผิดชอบด้วยถ้าเปิดโอกาสให้สมาชิก ทำผิดบังคับประธานต้องรับผิดชอบด้วยถึงแม้ว่าท่านสมาชิกก็รับผิดชอบประธานก็จะปล่อยให้ท่านสมาชิกรับผิดชอบ อย่างเดียวคงไม่ได้เพราะนั้นต้องขออภัยครับไม่มีอะไรกำลังอภิปรายไปด้วยดีคุณรำดอนเชิญต่อครับคุณรำดอนเชิญต่อครับครับ
ท่านประธาน
ท่านประธานครับ ผมประท้วงครับท่านประธานครับ
เชิญ คุณณัฐวุฒิเชิญครับ
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงครับ
ณัฐวุฒิก่อน
เชิญ
ท่าน
ตามข้อ 9 นะครับ
เอา
ประธาน
ท่านประธาน
ทางนี้ก่อน เอาเดี
ผมวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับ
๋ยวทางนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้คุณ เชิญครับคุณณัฐวุฒิครับเชิญครับ
ได้มีข้อวินิจฉัยแล้ว ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดครับ จะมาอ้างอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่งั้นจะประชุมต่อไปได้อย่างไรครับ เพราะฉะนั้นต้องยึดข้อบังคับครับ ในเมื่อวินิจฉัยแล้วต้องรับฟังเราเชื่อมั่นในตัวท่านประธานนะฮะคำวินิจฉัยถือว่าเป็นเด็ดขาดนะครับ
ครับขอบคุณมากครับก็คุณณัฐวิทย์ประท้วงมีอะไรไหมไม่ประท้วงประเด็นเดิมนะ
ท่านประธาน
<coughs> ครับเชิญครับ
ผมใช้สิทธิ์ในการประท้วงก่อนหน้าแล้วนะครับแต่ว่าก็ด้วยความเคารพท่านประธานวิปไม่เป็นไรครับเพียงแต่ว่าท่านมีการตั้งประเด็นว่าไม่ได้อ่านข้อบังคับด้วยความเคารพผมก็ถืออยู่นะครับไม่ทราบท่านถืออยู่หรือไม่ผมใช้สิทธิ์ตามข้อ
ครับ
5 ในการประท้วงท่านประธานครับท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทองครับท่านประธานครับที่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ข้อ 5 ในการประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานไม่ใช่ไม่เคารพสิ่งที่ท่านประธานตัดสินไปแล้วอันนั้นแยกออกไปก่อนนะครับแล้วเมื่อสักครู่คุณรอมฎอนก็พูดชัดว่าจะขอไปสไลด์หน้าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงหรือกล่าวถึงหรือขึ้นภาพเนี่ยอีกแล้วเพียงแต่ว่าผมจำเป็นต้องประท้วงท่านประธานครับเพราะว่ามันจะเป็นบรรทัดฐานในการทำหน้าที่ต่อไปด้วย3ประเด็นย่อยๆด้วยกันนะครับประการที่1ครับท่านประธานครับก็คือเรื่องภาพเนี่ยนะครับผมยืนยันกับท่านธีรชัยก่อนนะครับว่าได้มีการส่งให้ฝ่ายโสตได้พิจารณาแล้วแล้วก็ทางท่านประธานเองก็คงได้ดูแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านใช้เกณฑ์ว่าถ้ามีภาพบุคคลภายนอกนี่ผมใช้คำท่านเลยนะครับจะไม่ให้มีการนำเสนอผมก็คิดว่าท่านประธานก็ต้องใช้เกณฑ์เดียวกันครับเอาให้ชัดว่าตกลงจะไม่ให้มีภาพบุคคลภายนอกไม่ว่าฝ่ายใดเลยใช่ไหมนั่นเป็นข้อที่1นะครับ
ท่านประธานครับ
ครับเดี๋ยวอันนี้ผมวินิจฉัยจะได้ไม่เสียเวลามากบุคคลภายนอกถ้าหากว่าไม่เกิดความเสียหายมีผู้ประท้วงผมก็อนุญาตให้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้มีผู้ประท้วงแล้วจะเกิดความเสียหายนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณณัฐวุฒิครับ ครับครับ เอาข้อนี้ก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวรอมฎอนจะอภิปรายต่อไปฮะนะเดี๋ยวทางนี้ก็จะอภิปรายผมขออภัยนะครับผมได้วินิจฉัยไปแล้วว่าให้คุณรอมฎอน อภิปรายต่อโดยไม่นำภาพที่เกิดความเสียหายกับบุคคลภายนอกนะครับมีประท้วงจะได้เดินหน้าต่อคุณรอมฎอนครับขอความกรุณาด้วยครับครับครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับเดินหน้าต่อนะครับ
ครับ
เราต้องเรียนรู้อดีตครับท่านประธาน จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหายืดเยื้อยาวนานเป็นปัญหาพยศจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะเราเพิกเฉยต่อสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เราบาดเจ็บผ่านมาประวัติศาสตร์บาดแผลหลายเรื่องเป็นเรื่องที่กลืนยากครับเป็นยาขม แต่สังคมที่มีวุฒิภาวะเราต้องก้าวผ่านมันไปด้วยกันเรียนรู้และเก็บรับบทเรียนและนี่คือสิ่งบทเรียนสำคัญที่นายกรัฐมนตรี ที่จะต้องนำประเทศนี้ต้องเรียนรู้ครับ เหตุการณ์ตากใบเกิดขึ้นวันที่ 25 ตุลาคม เกือบ 20 ปีที่แล้ว พี่น้องประชาชนที่สูญเสียในวันนั้นลุกขึ้นด้วยความกล้าหาญในวันที่ 25 เมษายนยื่นฟ้องต่อเจ้าหน้าที่รัฐ 9 คนศาลประทับรับฟ้องวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา 7 คนหนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนของเราด้วยครับและล่าสุดข่าวเมื่อเช้านี้มีการนัดครั้งแรกนะครับก็ไม่มีจำเลยทั้ง 7 คนเนี่ยนะครับเดินทางไปที่ศาลเลย ทราบว่าทางศาลได้ออกหมายจับ 6 คนนะครับและก็จะทำหนังสือเฉพาะจำเลยที่1นะครับมาทางท่านประธานนะครับเพื่อขอจับกุมนะครับและก็ตามหมายเรียกและผมคิดว่าเรื่องนี้กับอย่างที่เราหารือกันเมื่อวานนะครับก็คงได้มีการพิจารณาแต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นมรดกที่ผมรุ่นผมคนรุ่นผมคนรุ่นคุณแพทองธารคนรุ่นนายกรัฐมนตรีต้องแบกรับต่อ ผมอยากเห็นการแสดงความกล้าหาญในทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ครับ มาแก้ปมปัญหามาคลายปมปัญหานี้ด้วยกัน แสดงจุดยืนครับว่าวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกการฆ่าประชาชนด้วยคนจำนวนที่ต้องสูญเสียคนไปเป็นร้อยคนแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีกต้องไม่เกิดขึ้นอีกต้องไม่เกิดขึ้นอีก ยืนยันให้เราหน่อยได้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่นราธิวาสที่มุกดาหารกลางกรุงเทพเมืองกาญนครพนมหรือเชียงใหม่ต้องไม่มีใครกล้าฆ่าประชาชนแบบนี้อีก ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านต้องกล้าแสดงจุดยืน ผมขอให้ท่าน โน้มน้าวใจ แนะนำเพื่อนสมาชิกของเราให้เดินทางไปในศาลในนัดครั้งต่อไปวันที่15ตุลาคมซึ่งเหลืออายุความเหลืออีก10วันครับ พี่น้องประชาชนรอมา20ปี เราจะมาสร้างบรรทัดฐานสร้างนิติธรรมที่เข้มแข็งด้วยกัน เราในฐานะฝ่ายค้านยินดีทำงานร่วมกับท่าน สร้างสันติภาพ และสร้างหลักนิติธรรมฟื้นฟูความเชื่อมั่น ของประเทศนี้พร้อมกันกับท่านครับขอคำตอบและคำยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบคุณครับ